สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาสอนทำเสื้อ T-Shirt ใส่เองกันแบบฟรีๆกันนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากนำไปวางขายด้วยเนี่ย เดี๋ยวรอฟังท้ายคลิปด้วยนะคะ โดยคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสอนทุกคนทำในมือถือกันนะคะ ส่วนตัวอย่างในการทำ T-Shirt ค่ะทุกคนจะเป็นรูปธงไทยค่ะ แบบหน้าปกเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน Google Chrome ค่ะ เพื่อค้นหารูปที่เราต้องการนะคะ อย่างรูปที่เราใช้เนี่ยจะเป็นรูปธงไทยค่ะ เราก็จะพิมพ์ค้นหาตามนี้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้รูปอื่นค่ะ ก็พิมพ์ค้นหานะคะทุกคนแล้วก็เซฟรูปมาค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ อย่างอันนี้นะคะ เมื่อเราพิมพ์ค้นหาเสร็จแล้วเนี่ย เรานะคะจะกดค้นรูปค่ะ แล้วก็มาเลือกรูปนะคะ เมื่อเราเลือกรูปภาพได้แล้วค่ะทุกคนก็กดเข้าไปค่ะ เรากดค้างไว้นะคะ เพื่อเซฟรูปภาพค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็ได้รูปภาพที่เราต้องการมาแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนนะคะดาวน์โหลดแอปนี้มาด้วยค่ะ แอปนี้นะคะจะมีชื่อว่า ibis Paint X ค่ะ โดยจะเป็นแอปวาดรูปฟรีนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วกดปุ่มแรกนะคะ ทุกคน แกลเลอรี่ของฉันค่ะ ถัดมานะคะให้ทุกคนกดรูปบวกนะคะ ด้านล่างสุดค่ะ ตรงนี้ค่ะทุกคนไม่ต้องทำอะไรค่ะ ให้กดโอเคได้เลยนะคะ ขั้นตอนถัดมาค่ะทุกคนให้ทุกคนกด layer ด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนพื้นหลังจากขาวๆนะคะทุกคนให้เป็นพื้นหลังโปร่งใสค่ะ เมื่อเราเปลี่ยนพื้นหลังเสร็จแล้วค่ะทุกคนให้ทุกคนกดที่รูปกล้องถ่ายรูปค่ะ เดี๋ยวเราจะอัปโหลดรูปธงขึ้นมานะคะ สำหรับใครที่อยากใช้รูปอื่นค่ะทุกคนก็ดาวน์โหลดมานะคะ เราก็นำมาอัปโหลดตามนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากออกแบบเสื้อ T-Shirt ด้วยตัวเองเนี่ยก็สามารถมาวาดรูปในแอปนี้ได้ด้วยค่ะ ตอนนี้ค่ะเราจะย่อขนาดธงนะคะ แล้วก็ปรับมาไว้ข้างๆค่ะ เราก็จะเอาเป็นประมาณนี้ละกันนะคะทุกคน แล้วเรานะคะก็จะกดติ๊กถูกด้านล่างค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันตำแหน่งนะคะ เมื่อมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้กดยกเลิกค่ะ เมื่อทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคนให้ทุกคนกดด้านล่างค่ะ เป็นเครื่องหมายลูกศรนะคะ แล้วกดบันทึกเป็น PNG ค่ะ พื้นหลังโปร่งใสนะคะ ขั้นตอนถัดมาค่ะเราจะเข้ามาที่ Google Chrome ค่ะ แล้วก็พิมพ์ค้นหา Roblox ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเว็บ Roblox กันนะคะทุกคนในมือถือค่ะ เมื่อทุกคนเข้ามาในหน้าเว็บไซต์ของ Roblox นะคะ ให้ทุกคนกดจุด 3 จุดด้านขวามือค่ะ เราก็เลือกคำว่าขอเว็บไซต์สำหรับเดสก์ท็อปนะคะ หากว่าของใครนะคะยังไม่ได้ล็อกอินค่ะ ให้ล็อกอินให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ถัดมาค่ะให้กดคำว่า create ค่ะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้นะคะทุกคนมันยังเป็น experience อยู่ค่ะ เราจะต้องเลือกคำว่า avatar items ก่อนนะคะ เมื่อกดเข้ามาค่ะทุกคนมันก็เป็นหมวด T-shirts พอดีเลยค่ะ ให้ทุกคนกด upload assets นะคะ เมื่อมาถึงหน้านี้ค่ะก็กดคำว่า upload ค่ะ เราก็เลือกรูปภาพที่เราทำไว้นะคะ อัปโหลดลงมาค่ะ ขั้นตอนถัดมาค่ะเราต้องมาตั้งชื่อเสื้อค่ะ พร้อมกับคำอธิบายเสื้อด้วยค่ะ เมื่อทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็กดคำว่าอัปโหลดค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะมีเสื้อฟรีใส่เองค่ะ สำหรับวิธีการทำเสื้อ T-Shirt ฟรีใส่เองนะคะทุกคนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากนำเสื้อตัวเองเนี่ยนำออกไปวางขายด้วยนะคะ เรานะคะจะต้องทำตามขั้นตอนวิธีนี้เลยค่ะ ให้ทุกคนนะคะกดไปที่ T-Shirt ของตัวเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนตรงปุ่มด้านล่างนี้เนี่ยให้ทุกคนนะคะเปิดคำว่า on sale ค่ะ เราก็เลือกตั้งราคาขายตามที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ อย่างของเรานะคะทุกคนก็จะวางขายเสื้อ T-Shirt นี้เนี่ยในราคา2 Robux เท่านั้นค่ะ ขั้นตอนถัดมานะคะเราต้องกด Save Changes ค่ะ เป็นการบันทึกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะนำไปวางขายได้นะคะ ทุกคนเราจะต้องเสีย Robux ด้วยค่ะ เป็นราคา 10 Robux ด้วยนะคะ และนี่นะคะทุกคนมันก็จะเป็นข้อแตกต่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำเสื้อ T-Shirt ฟรีใส่เองเนี่ยมันทำได้นะคะทุกคน แต่หากว่าเรานะคะอยากนำเสื้อตัวนั้นเนี่ยนำไปวางขายนะคะ เราจะต้องเสีย Robux ด้วยค่ะ ก็คิดง่ายนะคะทุกคนมันจะเป็นค่าธรรมเนียมในการวางขายค่ะ หากว่าเรานะคะอยากนำไปวางขายเราได้ Robux มาเนี่ยเรานะคะก็จะต้องเสียค่าธรรมเนียมก่อนค่ะ สำหรับใครนะคะที่ไม่มี Robux เนี่ยก็สามารถทำเสื้อ T-Shirt ฟรีใส่เองตามนี้ได้เลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากนำไปวางขายต่อเนี่ยให้กดคำว่า put on sale ค่ะ แล้วเรานะคะก็จะถูกหัก10 Robux อัตโนมัติค่ะ ทุกคนสามารถตรวจสอบเสื้อนะคะโดยการกดขีด3ขีดด้านซ้ายมือบนค่ะ แล้วกดต่อนะคะคำว่า open in marketplace ค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นรายละเอียดของเสื้อ T-Shirt ของเรานะคะ ก็สำหรับวิธีการทำเสื้อ T-Shirt ฟรีใส่เองค่ะทุกคนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากให้เราทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะนี่นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย